สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยคุยหุ้นนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 20 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 วันนี้อยู่กับคุณสุนันท์ศรีจันทราและดิฉันนฤดีฤดีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุนันท์
สวัสดีครับ เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่กันอีกครั้งหนึ่ง หวังว่าจะมีความสดใส เพราะว่าตลาดหุ้นต่างประเทศ หลายตลาดนะครับ หลายภาคสดใสเลย สหรัฐเขียวขจี แล้วก็ข้ามมาที่ เพื่อนบ้านย่านเอเชีย ก็บวกกันแรงนะครับ
ค่ะ
เช้าวันนี้ญี่ปุ่น จีน ฮ่องกง ก็รู้สึกจะสดใสกันหมดนะครับ มีข่าวดีในต่างประเทศ ที่ทำให้หุ้นขยับขึ้นมา
ใช่ค่ะ ก็เป็นปัจจัยบวกเล็กๆกันนะคะ ถึงแม้ว่าเรื่องของสงครามการค้าจีนกับสหรัฐก่อนนะคะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ข้อยุติอย่างเป็นทางการเนี่ยนะคะ เดี๋ยวต้องไปรอการพบกันในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้ของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ แต่ปรากฏว่ามันมีการให้สัมภาษณ์ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ เกี่ยวกับการที่เขาเคยขู่จะขึ้นภาษีจีน 100% นะคะ ซึ่งจะมีผลในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะคะ ซึ่งทรัมป์ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการจะไปเก็บจีน 100% เนี่ยมันคงทำไม่ได้หรอกในระยะยาวนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังโทษจีนนะคะว่าจีนเนี่ย มาเป็นคนเปิดก่อนนะรอบนี้นะคะ แล้วก็เรื่องของความกังวลเรื่องของธนาคารเรื่องของสินเชื่อนะคะในฝั่งของสหรัฐที่เป็นปัจจัยกดดันเมื่อวันศุกร์เนี่ยก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขามีการรายงานเรื่องของผลประกอบการธนาคารภูมิภาคอื่นๆออกมาเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่าออกมาถือว่าค่อนข้างดี
ครับ
มันก็เลยคลายความกังวลใน2ธนาคารก่อนหน้านี้ไปนะคะแล้วก็ทำให้บรรดานักวิเคราะห์เนี่ยเขาออกมาประเมินว่าสถานการณ์ของธนาคารในสหรัฐเนี่ยน่าจะเป็นปัญหาเฉพาะตัวเฉพาะจุดของบางธนาคาร มันไม่น่าจะลุกลามกลายเป็นวิกฤตได้ค่ะ ก็เลยคลายความกังวลใน2ประเด็นนี้ไปนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ก็เดี๋ยวจะมีการพบปะหารือกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียอีกเป็นครั้งที่2 เพราะว่าไปเจอกันครั้งแรกที่阿拉สกาแล้วไปคุยกันเรื่องที่จะมาการหยุดสงครามกับยูเครนนะคะ แต่ปรากฏว่ารอบแรกเนี่ยก็ยังคุยกันไม่สามารถที่จะหาจุดพบกันโดยตรงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังหาบทสรุปไม่ได้ ก็เลยมาพบกันครั้งที่2นี่อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะคะ
ครับครับก็มีความคาดหวังกันว่าน่าจะคลี่คลายนะฮะสงครามรัสเซียยูเครนก็จะคุยกันอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าจบก็ถือว่ามันก็ปิดบัญชี ภาวะสงครามที่ปะทุไป แทบจะทั่วภูมิภาคครับทั่วโลกนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าทางตะวันออกกลางก็เบาไปแล้ว
อืม ค่ะ
นะ เจรจา พักรบกันมาแล้ว นะแล้วก็จะมาที่เนี่ยนะฮะ3 ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่รัสเซียยูเครนเนี่ยครับ ถ้าจบได้ก็ดีมันจะได้มาดูเรื่องการค้ากันฟื้นฟูเรื่องการค้ากัน
ค่ะ
ในของเราวันนี้ก็มีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นนะครับ เพียงแต่จะไม่แรงมากนะเพราะว่า มันจะมีตัวถ่วงเรื่องนักลงทุนต่างชาติ
ค่ะ
ที่กลับมาขายครั้งหนึ่ง ก็ปีนี้เป็นอันว่าทะลุ100,000 ล้านไปเรียบร้อย ขายสะสมยอดขายหุ้นสุทธิ นับจากต้นปีนะครับ
ค่ะ
และยังไม่มีสัญญาณกลับมาเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าปีนี้จะกลับหรอก แต่หวังว่าปีหน้าคงไม่ขายหนักเหมือน 2-3 ปีที่ผ่านมารวมทั้งปีนี้ด้วยนะ เพราะขายแสนกว่าล้านมาตลอด ปีหน้าถ้ากลับมาซื้อมันก็ จะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นเพราะว่าโบรกเกอร์ก็มองแนวโน้มตลาดปีหน้า ดีด้วยนะดีกว่าปีนี้และอย่างน้อยแม้ว่าภาวะเศรษฐกิจจะไม่ค่อยดี
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่หุ้นมันซึมรับมาเยอะแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับก็วันนี้ถ้าขยับปรับตัวขึ้น
ค่ะ
นักลงทุนรายย่อยที่เป็นผู้ซื้อรายใหญ่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ค่ะ
ก็ได้ค่ากับข้าวครับ
ค่ะ
แล้วก็แนะนำนะ ขึ้นมาช่วงนี้จะขาย โอกาสที่จะไป 1,300 มันไม่ไกลแต่ว่ามันก็ไปถึงยากอ่ะมันยังไม่มีปัจจัยอะไรที่ สนับสนุนเรียกความเชื่อมั่นและไปจุดพลุการเก็งกำไร ก็จะเล่นกันเป็นรายกลุ่มรายตัวไปก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะก็วันนี้เดี๋ยวรอดูช่วงเปิดตลาดนะคะเราจะ rebound กลับขึ้นมาตามทิศทางตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็เอเชียเช้าวันนี้หรือไม่นะคะแต่ถ้ากลับมาดูข่าวสารในบ้านเรานะคะปัจจัยภายในตอนนี้เราก็ติดตามเรื่องของผลประกอบการนะคะไตรมาส 3 ที่ก็เริ่มทยอยประกาศกันออกมาแล้วตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่ทางทิสโก้ก็รายงานออกมาแล้วก็ในส่วนล่าสุดก็คือในของ KTC นะคะที่ก็มีการรายงานกำไรไตรมาสที่ 3 นะคะบมจ.บัตรกรุงไทยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะก็ไตรมาส 3 เนี่ย 1,951 ล้านบาทอันนี้คือกำไรนะคะเพิ่มขึ้น 1.7% จากปีก่อนค่ะและทำให้ถ้าไปดูในภาพรวมของงวด 9 เดือนเนี่ยนะคะกำไรสุทธิเนี่ยอยู่ที่ 5,707 ล้านบาทเติบโต 2.8% ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทนะคะในตลาดหุ้นที่ผลประกอบการก็ออกมาถือว่าดีค่ะ ก็เดี๋ยวรอดูแบงก์ใหญ่กันต่อนะคะที่น่าจะทยอยประกาศออกมากันในสัปดาห์นี้แล้วนะคะทั้ง BBL KBank SCB นะคะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็น่าจะเป็นปัจจัยภายในที่ตอนนี้ตลาดก็ให้น้ำหนักแล้วก็ติดตามอยู่ค่ะ ส่วนเรื่องของกลต.กันนิดนึงนะคะคุณสุนันท์ก็ยังมีการออกมาตรการต่างๆเพื่อที่จะเร่งสร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นโดยภาพรวมนะคะและมาตรการที่ออกมาล่าสุดนะคะก็เป็นการออกหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการให้กู้ยืมเงินเพื่อซื้อหลักทรัพย์หรือ
ครับ
Margin Loan ของบริษัทหลักทรัพย์ค่ะเพื่อให้บริษัทหลักทรัพย์นั้นมีการบริหารความเสี่ยงสำหรับการให้บริการ Margin Loan อย่างเหมาะสมและลดความเสียหายต่อตัวบริษัทหลักทรัพย์ด้วยนะคะโดยก็จะมีประมาณ 5 หลักเกณฑ์ด้วยกันค่ะ 1 ก็คือปรับปรุงอัตรา Margin เริ่มต้นของหุ้นจดทะเบียนที่ออกและเสนอขายหลักทรัพย์เป็นครั้งแรกหรือว่าหุ้น IPO เพื่อลดความเสี่ยงที่หลักประกันจะไม่เพียงพอกับการชำระหนี้ 2 ก็คือปรับปรุงหลักเกณฑ์การปล่อยกู้ให้สอดคล้องกับฐานะของบริษัทหลักทรัพย์โดยกำหนดยอดหนี้คงค้างจากการให้กู้ยืมเงินเพื่อซื้อหลักทรัพย์กับลูกค้าทุกรายรวมกันและกับลูกค้ารายใดรายหนึ่งให้รัดกุมขึ้น 3 ก็คือกำหนดให้บริษัทหลักทรัพย์มีมาตรการบริหารความเสี่ยงกรณีพบการกระจุกตัวของหุ้นที่ลูกค้านำมาวางเป็นหลักประกัน เช่นการกำหนดระดับการกระจุกตัวของหลักประกันและการติดตามคุณภาพและการกระจุกตัวของลูกหนี้เพื่อการติดตามและรายงานความเสี่ยงและรวมถึงสามารถที่จะแก้ปัญหาได้อย่างทันท่วงทีค่ะ 4 ก็คือกำหนดประเภทหน่วยลงทุนของกองทุนรวมที่สามารถวางเป็นหลักประกันและเป็นหลักทรัพย์ที่ให้กู้ยืมเพื่อซื้อในบัญชีมาจิ้นได้ได้แก่กองทุนรวมดัชนีกองทุนรวมหน่วยลงทุนและกองทุนรวมฟีดเดอร์ซึ่งก็มีลักษณะเป็นไปตามกำหนดทั้งนี้สำหรับหน่วยลงทุนของกองทุนรวมที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เช่นกองทุนรวม ETF ถือเป็นหลักทรัพย์จดทะเบียนซึ่งสามารถใช้วางเป็นหลักประกันได้ค่ะแล้วก็กำหนดให้บริษัทหลักทรัพย์และผู้ประกอบธุรกิจสัญญาต้องไม่ให้บริการที่อาจเข้าข่ายเป็นการให้กู้ยืมเงินโดยมีหลักทรัพย์เป็นหลักประกันที่ไม่จำกัดวัตถุประสงค์การใช้เงินโดยให้พิจารณาจากข้อเท็จจริงหรือสาระที่แท้จริงของธุรกรรมนั้นเป็นสำคัญไม่ว่าธุรกรรมดังกล่าวจะมีลักษณะหรือรูปแบบใดก็ตามนะคะโดยหลักเกณฑ์ดังกล่าวนี้จะมีผลบังคับใช้ ก็คือตั้งแต่เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2568 นะคะ ยกเว้นข้อ 2 ที่จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 16 เมษายน 2569 แล้วก็สำหรับผู้ประกอบธุรกิจที่มียอดหนี้คงค้างเกินกว่าเกณฑ์กำหนดก่อนประกาศลงราชกิจจานุเบกษา ก็ให้มีระยะเวลาเพื่อแก้ไขให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดภายในระยะเวลา 1 ปีค่ะ นับแต่วันที่ประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาค่ะ
โอ้โห ให้เวลาเยอะนะครับ
ค่ะ
1 ปีเลยนะ ก็นี่เป็นกฎเกณฑ์เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้บริษัทหลักทรัพย์นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ให้เกณฑ์ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อลูกค้าแต่ว่าบริษัทหลักทรัพย์นี่ก็ไม่เคยนะ
ค่ะ
ก็มีบ้างที่อาจจะล่าช้าแต่ว่าสุดท้ายก็ คือยังไม่มีปัญหาที่ ลูกค้าไปวางเงินสดแล้วไม่ได้คืนเนี่ย
ค่ะ
มันก็กึ่งๆกับแบงก์เหมือนกันนะ
ค่ะ
คือไปฝากเงินแล้วเนี่ยถ้า รับประกันอยู่ในวงเงินที่ค้ำประกันเงินฝากในรับประกันเงินฝากก็ไม่ต้องกังวลนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเนี่ยเราก็จะมีเขามีกฎเกณฑ์อยู่ใช่ไหม
ค่ะ
การดำรงทรัพย์สภาพคล่องสุทธิ NCR นี่ถ้าต่ำกว่าก็จะ ให้ยุติการรับลูกค้าใหม่ยุติการทำธุรกรรมหลายอย่าง
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ
ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวเราจะลืมมันใกล้เวลาแล้ววันนี้มีหุ้นน้องใหม่นะครับ
อ๋อใช่ค่ะ
ดูแล้วเนี่ยอาการไม่ค่อยดี
ค่ะ
ก็ อาการไม่ค่อยดีคงเปิดมาคงต่ำจองกันมั้งครับลองดูสิ
อ๋อตัว Atlas เหรอคะเดี๋ยวคุณสุนันท์ยาแล้วเราต้องรอตลาดเปิดก่อนนะคะก็สำหรับบริษัท
ครับ ไม่ราคาที่เขาตั้งกันไว้เนี่ยนะ
3บาท ค่ะ IPO เขา3บาทนะคะ
เอาเราดูรายละเอียดเนี่ยราคาที่เขาตั้งกันมันต่ำกว่า IPO เยอะครับที่ตั้งซื้อตั้งขายหลอกๆกันอยู่เลยนะยังไม่เปิดจริง
อ๋อ ค่ะ อ๋อบริษัท Atlas Energy จำกัดมหาชนนะคะก็เป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการจำหน่ายก๊าซ LPG นะคะก็มีสัดส่วนธุรกิจ LPG เนี่ยเขามีสัดส่วนประมาณ 83% อีกประมาณ 9% เนี่ยมาจากรายได้จากการรับจ้างจำหน่ายน้ำมันที่เหลือก็เป็นรายได้อื่นๆรวมธุรกิจสื่อโฆษณานะคะแล้วก็มีบริษัทเซสแคปิตอลจำกัดเป็นที่ปรึกษาทางการเงินค่ะก็ราคา IPO เขาอยู่ที่ 3 บาทนะคะถ้าไปดู PE ratio เนี่ยก็คิดเป็นระดับที่ 15.85 เท่าค่ะที่คำนวณจากกำไรสุทธิ 4 ไตรมาสล่าสุดนะคะ
ครับ
ก็แบ่งบริษัทหลักทรัพย์ KGI เนี่ยเขาก็มีการประเมินมูลค่าที่เหมาะสมปี 2569 อยู่ที่ 4.90 บาทค่ะ
อ๋อ4.90 บาทแต่ปีหน้านะครับ
ค่ะ
อ่า
บริษัทหลักทรัพย์ Beyond ก็ให้ปีหน้าไว้ที่ 5 บาทค่ะ
อ๋อ แต่ว่าเดี๋ยวก็แป๊บเดียวนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเขาเปิดซื้อขายจริงแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็แนะนำเหมือนแนะนำหุ้นตัวอื่นๆนะวันแรกมักจะเป็นราคาดีที่สุด
ค่ะ
ของหุ้นใหม่
ค่ะ
นะก็ไปดูดิ 4-5 ตัวนี่เป็นตัวที่11นะ
ค่ะ
ใช่ไหมเป็นตัวที่6ของครึ่งปีหลัง
ใช่ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวดูที่ ว่าจะเป็นยังไง
ถ้าไปดูกรอบราคาที่โบรกเกอร์ให้ไว้เนี่ยนะคะปี 2569 นะคะคุณสุนันท์ต่ำสุดนี่คือบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าให้ที่ 3.80 บาทนะคะ เหนือกว่าให้
แต่ปีหน้าไง
IPO 80 สตางค์
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวรู้แล้วอีกไม่กี่ นาที2 นาทีก็เปิดซื้อขายแล้วครับ
ค่ะนั้นเรา
มาเราไปดู
ระหว่างรอ
ข้อมูลความสดใสกัน
ค่ะไปดูตัวเลขตลาดกันนะคะไล่ตั้งแต่ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมาเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะก็ปิดปรับตัวบวกได้ทั้ง3ตลาดเลยโดยดาวโจนส์นะคะบวกไป 238.37 จุด S&P บวกไป 34.94 จุดแล้วก็ NASDAQ บวกไป 117.44 จุดนะคะ หลังการเปิดเผยผลประกอบการไตรมาส 3 ของธนาคารระดับภูมิภาคนะคะ ที่ช่วยลดความกังวลเรื่องของความเสี่ยงด้านสินเชื่อ แล้วก็นักลงทุนเองประเมินถ้อยแถลงล่าสุดเกี่ยวกับจีนจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ ที่เขาให้สัมภาษณ์ไว้นะคะว่าภาษีนำเข้าระดับ 100% ที่เสนอเก็บจากจีนนั้น จะไม่สามารถดำเนินการได้ในระยะยาว แต่ก็โทษจีนนะคะว่าเป็นต้นเหตุของทางตันรอบใหม่ในการเจรจาการค้า เพราะมาจากการที่ทางการจีนเข้มงวดในการควบคุมการส่งออกแร่หายาก โดยเขาเปิดเผยมาตรการภาษีใหม่นี้เมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ แล้วก็ประกาศมาตรการควบคุมการส่งออกซอฟต์แวร์สำคัญทั้งหมดค่ะ โดยทางนักวิเคราะห์รายหนึ่งบอกนะคะว่าตลาดไม่รู้ว่าจะตีความถ้อยแถลงของทรัมป์อย่างไร เพราะมีความไม่แน่นอนและย้อนแย้งมากเกี่ยวกับจีนค่ะ ส่วนหุ้นในกลุ่มธนาคารระดับภูมิภาคฟื้นตัวนะคะ หลังจากร่วงลงในวันพฤหัสค่ะ เพราะว่าก็มีการประกาศผลประกอบการของธนาคารปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ หลายธนาคารเลยในระดับภูมิภาค ก็เลยให้ความเห็นว่าความกังวลเรื่องความเสี่ยงด้านสินเชื่อดูจะเกินจริง เพราะเมื่อพิจารณาจากผลประกอบการของธนาคารรายใหญ่ ๆ แล้ว คุณภาพสินเชื่อยังแข็งแกร่งโดยรวมค่ะ ส่วนทางตลาดหุ้นยุโรปนะคะ ปิดปรับตัวสวนทางกับตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ เพราะว่าปรับตัวลงไปทั้ง 3 ตลาดเลย โดยฝรั่งเศสลงไป 14.39 จุด เยอรมันลงไป 441.20 จุด แล้วก็ลอนดอนลงไป 81.52 จุดค่ะ ส่วนราคาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสนะคะ ขยับขึ้น 8 เซนต์ค่ะ ปิดที่ระดับ 57 เหรียญ 54 เซนต์ เบรนท์เพิ่มขึ้น 23 เซนต์ ปิดที่ 61 เหรียญ 29 เซนต์ค่ะ หลังจากสำนักงานพลังงานระหว่างประเทศ IEA นะคะ คาดการณ์ว่าจะเกิดภาวะน้ำมันล้นตลาดมากขึ้น แต่ว่าก็ปรับตัวลงแรงตอบรับข่าวนี้ไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ วันศุกร์ก็เลยขยับขึ้นเล็กน้อย ส่วนทองคำร่วงแรงนะคะ 91 เหรียญ 30 เซนต์นะคะ ปิดที่ระดับ 4,213 เหรียญ 90 เซนต์ต่อทรอยออนซ์นะคะ จากการแข็งค่าของดอลลาร์สหรัฐค่ะ ส่วนดัชนีหุ้นไทยเราปิดปรับตัวลดลงไป 16.85 จุดนะคะ ที่ระดับ 1,274.61 จุด มูลค่าการซื้อขาย 36,760 ล้านบาท 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงที่สุดอันดับที่ 1 BDMS ค่ะ ลงไป 30 สตางค์ปิดที่ 19 บาท 80 อันดับที่ 2 KBank นะคะ เพิ่มขึ้น 50 สตางค์ปิดที่ 171 บาท 50 อันดับที่ 3 ปตท.ค่ะ ลงไป 50 สตางค์นะคะ ปิดที่ 30 บาท 25 สตางค์ อันดับที่ 4 AOT ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ ปิดที่ 40 บาท 25 สตางค์ อันดับที่ 5 เดลต้านะคะ ลงไป 5 บาท ปิดที่ 188 บาท 50 สรุปการซื้อขายหลักทรัพย์ตามประเภทนักลงทุนนะคะ กองทุนขายค่ะ 265 ล้าน โบรกเกอร์ขาย 275 ล้าน ต่างชาติขาย 2,097 ล้าน และรายย่อยซื้อรายเดียวนะคะ 638 ล้านบาทค่ะ ส่วนเอเชียเช้าวันนี้นิเคอีบวกแรงนะคะ 2.94% เซี่ยงไฮ้บวก 0.71% แล้วก็ฮั่งเส็งของฮ่องกงบวก 2.46% ค่ะ กลับมาดูบ้านเรานะคะ เปิดตลาดเรียบร้อยแล้ว เราบวกไป 9.82 จุดนะคะ อยู่ที่ระดับ 1,284.43 จุด มูลค่าการซื้อขาย 2,933 ล้านบาท และหุ้นน้องใหม่แอตลาสค่ะ
แอดลาสเรียบร้อยตามความคาดหมาย นะก่อนหน้านี้ก็วิพากษ์วิจารณ์ตัวนี้จะเป็นตัวที่เหนื่อยที่สุดและจริงๆ เปิดมาก็ลงเลยนะครับลงไป 20% 2 บาท
ค่ะ ค่ะ
5ลงไปเกือบ 20% ล่าสุดเท่าไหร่นะ2บาท60ใช่ไหม
58 ตอนนี้ 2.58 บาทนะคะ ที่หน้าจอลงไป 42 สตางค์ค่ะ
ครับ
หรือ 14% ค่ะ
โอ้โหตัวนี้ก็เป็นตัวแรกนะ
ค่ะ
ก็เป็นตัวที่สองที่ต่างมาจองแต่ว่านี่ตัวแรกที่เอาเล่นงานคนจองแบบหนักหนักหน่อย
คือเปิดมาก็ร่วงเลยนะคะ
ไม่มีโอกาสขายเลยครับ
ค่ะ
เป็นตัวแรกที่ไม่เปิดโอกาสเลย อ่ะเราพักกัน
ค่ะ พักกันสักครู่ค่ะ และเดี๋ยวมาดูบรรยากาศโดยรวมระยะสัปดาห์นี้นะคะ
ครับ
ที่เราจะมีวันหยุดอีก1วันวันพฤหัสนะคะ โดยภาพรวมจะเป็นอย่างไรต่อไปเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันค่ะ
ครับ